สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกับไมค์แล้วนะจ๊ะเย้เย้ ก็สำหรับวันนี้เพื่อนๆนะครับก็เป็นช่วงที่ไม่มีของเข้ามาอะไรยังไงเลยนะครับแล้วครูมวลก็ ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับว่ามันยังไม่มีของที่โดนใจถูกใจสักเท่าไหร่แล้วของที่อยากจะรีวิวมันก็ยังไม่มาเลยนะครับ มันก็เบื่อเบื่อเงาเงาเซ็งๆนะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ช่วงนี้งานมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะเด็กๆก็เริ่มที่จะสอบจะอะไรแล้วด้วยนะครับก็เลยว่าก็เลยหยุดในการรีวิวไปสักพักใหญ่เลยนะครับคิดถึงเพื่อนๆนะครับคิดถึงการรีวิวคิดถึงการเล่นของเล่นมากๆนะครับผมก็วันนี้ก็เลยผมว่า วันนี้มีวันที่พอจะมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆนะครับก็เลยมาทำคลิป ชวนเพื่อนคุยเล่นกันดีกว่านะครับว่าเพื่อนๆรอของเล่นตัวไหนยังไงกันบ้างช่วงนี้นะครับแล้วก็โดนอะไรกันมาบ้างนะครับคุณมวลเองเนี่ยนะครับตอนนี้ที่รอคือรอจากร้านพี่วินนะคือเจ้า robocop นะครับของ Mafex นะครับไอตัวที่เป็น Damage Version นะครับผมเนี่ยตัวนี้ผมมองว่าสวยมากแล้วก็มีรีวิวออกมาบ้างแล้วนะแต่แค่ว่ารีวิวเนี่ยยังไม่ถึงใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็รีวิวบางเจ้าเขาค่อนข้างที่แบบว่า ไม่รู้สินะครับครูมวลยังมองแล้วแบบว่ามันต้องเป็นครูมวลจัดการซะหน่อยกับ robocop Mafex ตัวนี้แล้วก็มันสวยมากนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเห็นกันบ้างหรือยังนะครับครูมวลก็ได้เห็นมาบ้างแล้วนะครับว่า มันทำออกมาคล้ายๆกับฮอตทอยเลยครูมวลรู้สึกว่าโอ้งามมาก เดี๋ยวชวนเพื่อนๆคุยนี่ก็เอาของเล่นมานั่งทำความสะอาดดีกว่านะครับ ตัวไหนดี เป็นอุลตร้าแมนทีก้าตัวนี้ด้วยกันนะเพื่อนๆนะครับผมเอามานั่งเช็ดมานั่งทำความสะอาดแล้วก็คุยกับเพื่อนๆไปนะครับ เพื่อนๆล่ะครับรอตัวไหนยังไงบ้างนะครับครูมวลรอตัวนี้นะครับแล้วก็ตอนแรกนี่นะครับว่าทำท่าว่า จะซื้อ ก็อตไฮยะเหมือนกันนะครับไอตัวที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับเห็นเขาว่าเขาพัฒนาแล้วก็ทำมาใหม่แล้วนะครับแล้วก็ราคาดีด้วยแต่แบบ ยังสองจิตสองใจนะครับเพราะว่า เห็นน้องๆเขาทักมาว่าเดี๋ยวช่วงท้ายๆเดือนแล้วไงในปลายเดือนเนี่ยมันจะมีงานของ เจ้าก็จิที่กมลพีไว้ก็คือเจ้า HSM ใช่ไหม Monster Art ไอ้ก็จิปี 1991 มั้งถ้าจำไม่ผิดที่น้องเบนเขาพูดนะก็เลยแบบว่าเฮ้ยก็เลยยั้งเขาไปก่อนนะก็เลยยังไม่ได้ซื้อไอ้เจ้าตัวที่เป็น ไฮยะที่เป็นตัวก๊อตหมีนะครับก็เลยยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับผม เพื่อนๆเล่นกันยังเห็นเขาบอกว่าสวยมากงามมากนะคุณมนก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงตอนแรกก็ว่าจะซื้อมาลองเล่นเหมือนกันนะ ตอนแรกก็กะแบบว่าซื้อมาแล้วก็ถ่ายรีวิวเสร็จแล้วก็ซื้อมาแล้วขายไปอยากขอลองจับตรงนี้เห็นเขาว่ามันงามตาเหลือเกินแล้วก็ราคามันดีไงตัวละ ที่เห็นนะครับตัวไม่ถึง 1,500 ผมก็มองว่ามันก็น่าจะเข้าท่าดี นะครับแต่ก็เลยแบบว่าดูไปก่อนแต่ก็ตอนนี้เริ่มมีรีวิวออกมาบ้างแล้วนะ เนี่ยตัวนี้ก็สวยนะเพื่อนๆเพื่อนๆมีกันอย่างนี้นะครับผมเนี่ย งดงามมากเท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 เนี่ยไอ้เจ้าทีก้าตัวนี้เนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคงมวลชอบมากมันตั้งเล่นฐานไอโอนี่คือแบบเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะมากเห็นไหม นะครับผมถ้าไม่มีก็ไปจัดกันมาซะนะครับผมมันโอเคนะเพื่อนๆนะครับผมของพวกนี้บางทีก็ซื้อมาลองเล่นดูนะครับผมไม่พอใจก็ปล่อยน้องหาบ้านใหม่ก็เพียงเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวดูซิเปิดมาทำตลาดกันดี คือช่วงนี้ไม่ได้เล่นของเล่นเลยเพื่อนๆนะครับงานมันเยอะนะครับผมอะไรๆมันต้องเคลียร์อีกมากมายนะครับแล้วไหนก็ช่วงนี้เนี่ยคงจะ ไปโผล่ตามช่องเล่าผีอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับก็ไปเล่าผีเล่าอะไรเขา <laughs> นะครับออกแบบช่องนู้นช่องนี้บ้างนะครับผมได้ออกสื่อออกอะไรกันบ้างนะครับก็ อยากฝากเพื่อนๆนะครับเข้าไปติดตามไปรับฟังรับชมครูมวลด้วยเนาะนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องผีที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะเพื่อนๆนะแต่ก็เล่ามาจากประสบการณ์ตัวเองมาจาก feel ที่ตัวเองได้เจอได้พบอะไรประมาณนั้นนะครับผม อะไรนะ ลูมินัสนะครับผมนั่นก็ไม่ได้เล่นลูมินัสกันมาสักพักใหญ่แล้วสำหรับตัวใหม่ๆที่ออกมาก็ไม่ได้จับเลยนะครับนี่ก็เอาตัวเก่ามานั่งเล่นคือตอนนี้เพื่อนๆครูมวลรู้สึกว่า อยากจะเก็บเป็นแค่อะไรที่มันเกี่ยวกับแบบ feel โชวะโชวะแล้วนะครับอะไรที่เป็นเฮเซเป็นเรวะอะไรพวกนี้ก็เพียงแค่บางทีก็อาจจะซื้อมาลองเล่นมาทำรีวิวเสร็จก็อาจจะปล่อยทิ้งไปก็ไม่ได้อะไรกับพวกมันมากนะแต่ว่าหลักๆก็จะเก็บอะไรที่เป็นแบบ feel โชวะโชวะลักษณะแบบนี้นะครับรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นการตัด choice ของตัวเองเข้าไปเรื่อยๆนะให้มันเหลือน้อยลงน้อยลงอย่างก็ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่ามันก็โอเค นะครับผม หลังๆมานะครับก็รู้สึกว่า ชักเริ่มแบบ มันเหมือนเป็นการอิ่มตัวซะมั้ง นะครับอันนี้ครูมนก็ไม่ค่อยแน่ใจกับตัวเองเหมือนกันนะครับยังหาคำตอบตัวเองไม่ค่อยได้ แต่อย่างอะไรที่มันเห็นแล้วมันปิ๊งเลยมันก็มีหลายอย่างนะแต่ อย่างตอนนี้ที่ปิ๊งเลยคือปิ๊ง RoboCop มากนะเพราะว่าแน่นอนเนาะ RoboCop Damage Mafex ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ครูมวลอยู่ นะครับแล้วก็เรา pre ไปแล้วนะครับในราคาเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่นะ สองปลายถ้าจำไม่ผิดนะครับRoboCop ตัวนี้ส่วนมาก Mafex งานมันก็จะประมาณราคานี้นะครับผมแล้วก็มันปัญหาคือมันดันออกมาคู่กับไอ้เจ้าอะไรนะ คนเหล็กภาค2อาโนที่เป็น Damage version ด้วยก็เลยแบบว่าโอ้ยอันนั้นก็อยากได้นะตอนนั้นก็เฟี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงที่รออะไรอะที่เห็นอยู่ก็น่าจะเป็นไอ้เจ้า แบทแมนผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานของค่ายอะไรเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันแล้วที่เป็น Batman Return ใช่ไหมครับ ที่มันจะ คล้ายๆกับงาน แม็กฟาเรนเลยแต่มันเหมือนไม่ใช่อ่ะ แต่ผมเห็นแล้วแต่ว่าจะเป็นแบทแมนที่ตัวยาวๆหน่อยผมเห็นแล้วผมว้าวอยู่เหมือนกันนะพอเห็นว่าเฮ้ยเป็นแบทแมนในเวอร์ชันของไมเคิลคีตันแล้วเป็นแบทแมนในเวอร์ชันแบบ Batman Return ด้วยมันเป็นอีกหนึ่งภาคที่ผมชอบดูนะแบทแมนของจริงๆผมไม่ค่อยชอบแบทแมนไมเคิลคีตันทุกเวอร์ชันนั่นแหละ นะครับต่อให้ภาค2เนี่ยจะเป็นภาคที่ดูแล้วมันก็แบบ อีหยังว่าก็ตามแต่ผมก็ยังชอบมันอยู่ดีอะนะครับจนทุกวันนี้ยังเอามานั่งดูอะไรอยู่เลยเหมือนแบทแมนของ วันคิมเมอร์นะครับ Batman Forever นะครับเอามาดูทีไรก็คิดถึงสมัยวัยเด็กทุกทีนะครับเหมือนกับว่า ของทุกวันนี้ที่ผมตามหาตามเก็บของเล่นบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยิ่ง บ่งบอกให้รู้ว่าเราคงมาทางสายเกี่ยวกับ ความแบบ ความทรงจำวัยเด็กซะมากกว่าแล้วในตอนนี้นะครับผมกำลังทำความสะอาดน้องกันนะครับผม ไม่ค่อยได้จับไม่ค่อยได้เลยเพราะช่วงนี้งานเยอะมากเพื่อนๆนะครับไม่มีเวลาเลยนะครับงานเยอะจริงๆเลยครับช่วงนี้วุ่นวายมาก กับเจ้าก็จิตัวนี้ เดี๋ยวนะหยิบก็จิก่อน อุ้ย นี่เดี๋ยวจะมีตัวใหม่มาแล้วนะจ๊ะ ก็จิอันนี้คืองาน SFM ตัวแรกของผมเลยนะนี่ก็จิกี้ <laughs> แต่ตัวใหม่เห็นเขาข่าวว่ามันอัพให้มันดูสวยขึ้นอะไรขึ้นก็เชื่อว่ามันน่าจะ work มากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าปล่อยเนี่ยมันจะอยู่ในราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย 2,000 ได้ไหม หรือไม่ถึงอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้เหมือนกัน นะครับผม น่าจะประมาณ 2,000 กว่าได้มั้งนะครับ แต่ก็ ว่าจะไม่ปล่อยนะตัวนี้นะครับว่าจะเก็บไว้อยู่ นะครับแต่ถามว่าไอตัวที่กำลังจะมาเนี่ยนะครับที่เป็น 1991 ใช่ไหมครับไอตัวนั้นมันก็จะคล้ายๆกันใช่ไหมแต่ว่าอัพให้มันดูบึกขึ้นเท่ขึ้น แต่มันก็มีความเป็นตัวเดียวกัน เยอะนะ แต่ก็ต้องรอดูอีกทีก่อนนะครับว่าช่วงนั้น จะช็อตเชิร์ตอะไรหรือเปล่านะครับแต่เพื่อนๆที่เคยติดตามครูมวลก็จะเห็นว่าถ้าครูมวลปล่อยของเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ของที่ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะเพราะว่าครูมวลเป็นคนที่ซื้อมารีวิวเสร็จปุ๊บก็ ตั้งเอาไว้อย่างเงี้ยสมมติครูมวลเอามาขยับในช่องใช่ไหมครับในคลิปรีวิวนั่นคือการขยับ ครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าพอเราได้ขยับมันเล่นตรงนั้นปุ๊บครูมวลก็จะเอามาตั้งแล้วแล้วก็เราก็ไปจัดการกับเรื่องการงานของเราที่มีเข้ามาเนาะนะครับก็ไม่ได้อะไรกับมันมาก ส่วนมากบางทีก็แทบไม่ได้ขยับเล่นด้วยซ้ำนะครับ <coughs> แล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกว่าทัดใจกูแล้วเห็นว่าเป็นกระแสเลยก็คือไอ้ก็อดซิลล่าอะไรนะตัวใหม่อ่ะผมกลัวเรียกชื่อมันผิดนะครับอะไรวันมีนัดวันอะไรวันสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับผมมันเท่มากเลยนะว่าตอนนี้มันออกภาพโปรโมทที่เป็น ตัวงานประติมากรรมอันเนี้ยที่เป็นงาน sculpture อันเนี้ยนะครับที่เป็นงาน Figuarts เนี่ยนะครับเป็นเวอร์ชัน Figuarts ออกมาแล้วแบบโอ้สวยเท่มากนะครับตัวนี้ผมรู้สึกว่าโอ้ตัวนี้ผมน่าโดนนะแต่ว่าราคามันแรงเนาะนะครับราคานี่แบบเอาเรื่องมากนะครับ น่าจะ3ไป4เลยนะไอตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเห็นแบบโอ้แล้วก็มัดจำแพงด้วยมัดจำเกือบพันเลยบางเจ้าก็เป็นพันเลยนะครับ แต่รอดูทีว่าจะโดนไหมแต่ก็ อยากได้เหมือนกันนะตัวนั้นน่ะผมเองรู้สึกว่าชอบ detail แล้วก็ส่วนหนึ่ง ไปฟังพวกน้องเบนน้องเบียมเขาเยอะมันก็เลยทำให้แบบมันซึมเข้าไปในหัว ผมพูดเลยนะผมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบก๊อตจิอะไรขนาดแบบจะต้องมี figure บ้าบออะไรขนาดนี้ แต่ด้วยความที่เราดูน้องๆมันเกือบทุกวันนะครับดูไลฟ์สดที่เขาพูดกันเราฟังทุกวันมันเหมือนโดนกรอกหูอะ จากสิ่งที่เราไม่ได้ชอบขนาดนั้นกลายว่ามันเข้ามาในหัว ชอบเริ่มมองว่าสวยนู่นนี่นั่นอย่านะอย่าเที่ยวได้เผลอไปทักน้องเบนใช่นะเพื่อนๆถ้าคุณทักน้องเบนไปเนี่ยหายนะคุณจะตามมาแน่นอนนะครับเนี่ยไอตัวเนี้ย ผมเพียงแค่ถามน้องเบนว่าน้องเบนราคานี้ดีไหม มายาเป็นตับเลย สิ่งที่ผมได้มาคือเนี่ย <laughs> แต่ถามกลับว่า มันดีไหม มันดีครับมันดีต่อใจเรานั่นแหละนะครับน้องก็เพียงแค่ พูดให้เรารู้สึกว่า มันมีคุณค่ายังไงแต่เราจะเป็นคนที่บ่งบอกว่าไอ้สิ่งนี้มันมีคุณค่ากับเราขนาดไหนมากกว่า แล้วพอเราได้มันมาอย่างที่พูดเพื่อนแน่นอนสำหรับผมเนาะผมเอามาทำรีวิวแล้วผมก็รู้สึกว่า มันทรงคุณค่านะของเล่นพวกนี้นะครับผมมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกแบบดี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 แล้วดีแล้วที่ซื้อมานะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกไปหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องรอลุ้นกันดูอีกทีนะเฮ้ยมองในกล้องตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับ ผมซื้อมาแล้วก็วางไว้งั้นไม่ได้อะไรกับมันมากเพราะของเล่นพวกนี้บางทีบางมองเงี้ยมองบางมุมบางจุดมันสวยเนาะสวยจังเลยเนี่ยมองจากมุมเนี้ยสวยจังเลยเนี่ยมุมเนี้ยเอาเรื่องจังเลยอ่ะ เท่อ่ะ <laughs> เจ๋งไปเลยนี่ เต้าอ้วนเต้าแมวอ้วนของคมวลนะครับผมอันนี้ตัว1989ใช่ไหมครับ นะครับตอนนี้ก็สวยนะยังอยู่นะยังอยู่นะครับผมคือผมเองก็ไล่เก็บไปพวกงานฉากก็จินะเพราะว่าผมได้แรงบันดาลใจซึมซับมาจากน้องเป็นเกี่ยวกับอาจารย์ยูจิซาไกนะครับก็เลยว่า คิดว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับงานของอาจารย์แกที่เราพอที่จะจับสอยได้เนี่ยก็เชื่อว่ามันน่าจะมีคุณค่าเหมือนกับเจ้าก็จิตัวล่าสุดถ้าผมเห็นข้อมูลไม่ผิดเมื่อวานที่ผมเห็นก็คือเหมือนกับว่าอาจารย์ยูจิก็เป็นคนมีส่วนร่วมนะครับในการทำใช่ไหมที่ว่างาน Figuarts ที่เป็น ผมก็ชอบเรียก Figuarts นะไอ้ SF Monster Art อะไรเนี่ยนะครับผมก็มีอาจารย์ยูจิเข้ามาในการ สร้าง และการทำงานที่มันเป็นงานไอ้เนี้ยงานของเล่นอันเนี้ยด้วยผมก็มองโอ้โห รู้แล้วทำไมถึงแพง <laughs> เพราะมีอาจารย์ยูจิหรือเปล่าเลยแพงเลยนะครับผม <laughs> นะครับแต่ก็ อยากโดนนะอยากมีไว้เหมือนกันนะครับคิดว่ามันน่าจะ work อยู่ แล้วก็นี่อันนี้คือลูกรักของครูมวลนะ ตัวนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นลูกรักมากๆทั้งที่ตอนนี้ V4 มาแล้วนะครับ Riderman ขออนุญาตเรียก V4 นะเพื่อนๆนะครับด้วยความเคยชิน นะครับเนี่ย Riderman มาแล้วแต่ว่าคุณมวลยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าเพราะว่ามองแล้วว่ามันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่ถามว่าต้องมีไหมต้องมีแหละแต่เดี๋ยวรอราคาลดอีกสักนิดนึง นะครับผมรอราคาลดอีกสักนิดนึงให้มายืนคู่กับ V3 ตัวนี้เลยนะครับมายืนคู่กัน ผมมองว่างาน Figuarts V3 ตัวนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวที่ประทับใจคุมมวล ที่สุดอีกหนึ่งตัวใช้คำว่าอีกหนึ่งตัวนะเพราะว่าคุมมวลก็ประทับใจหลายตัว V1 ก็ประทับใจ V2 ประทับใจแต่ว่าอันนั้นอยู่ที่บ้านนะครับเก็บไว้ที่บ้านนะครับเอาไว้ที่นู่นเลยนะครับกลัวเพราะมันเป็นวัตถุหายากแต่อันนี้จะไว้ที่ทำงานเอาไว้แบบนั่งเล่นนั่งขยับ เวลาแบบทำไดโอด้วยเวลาผมทำไดโอขายผมก็จะเอาพวกนี้มาวางไว้เวลาผมถ่ายภาพโปรโมทอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรที่มันแบบว่าเสี่ยงกับการพังการหักก็เอาไว้ที่บ้านดีกว่า <laughs> กลัวเหมือนกัน นะครับเพราะว่าชอบหลายตัวอย่างตัวหนึ่งที่สุดอีกหนึ่งตัวคือจะเป็น Shadow Moon นะครับ Shadow Moon ก็ชอบมากนะครับ Shadow Moon นี่งามมาก แล้วก็แบ็คก็สวยแต่ว่าคุณมวลยังติดแบ็คบางอย่างในบางจุดบางอะไรที่ก็ยังรู้สึกว่ามันยัง ไม่เหมือนสักเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนที่สุดไม่ได้ตอนนี้มันคือแบ็ค Figuarts ที่ดีที่สุดละว่ามันก็เหมือนสมสัดส่วนโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่นี่ V3 นี่เป็นอะไรที่แบบว่า perfect มาก Riderman เนี่ยคุณมวลขอตินิดนึงตรงที่ว่าทำไมถุงมือถุงเท้าถึงไม่เป็นสีเงิน ผมไปเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เขาพูดบางทีเขาก็ให้ข้อมูลมาว่า เพราะว่าเขาอิงมาจากในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นซีรีส์ V3 ไหมที่จะเป็นออกแนวเทาขุ่น เอ๊ะผมก็จำไม่ค่อยได้นะว่ามันเป็นสีอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ความรู้สึกผมอะพอมันเป็นสีนั้นอะ ผมรู้สึกว่า โหมึงขอโทษนะมึงแม่งคล้ายๆกับ โชโดเลยอะ เพื่อนลองเอางานโชโด X อะไอตัวล่าสุดที่เป็น Riderman อะกับ Riderman Figuarts มาวางคู่กันเลย ไอ้บ้าแม่งที่จะเป็นแบบโชโดขยายส่วนอะผมมองว่าอะไรวะ อีอย่างว่าเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นวะน่าเสียดายทำไมไม่ทำเป็นสีเงินออกมาซึ่งแน่นอนมันอาจจะอิงจากตอนนั้นมาจริงๆก็ได้แต่อย่าง V3 ตัวเนี้ย มันก็อิงมาจากในยุคนั้นก็จริงนะครับแต่ทำไม มันไม่เป็นถุงมือตรงนี้สีเงินนะไอ้สีเทาๆอ่ะไอ้ตรงนี้ทำไมไม่เป็นสีเทาอ่ะ แต่มันเป็นการไล่เฉดเงาๆอ่ะนะเป็นเหมือนกับเป็นมอมๆเป็นนิดนึงอ่ะมันแบบ damage อะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นรอยเปื้อนอะไรเงี้ยก็ให้มันเป็นสีเทาไปเลยดิให้มัน feel งั้นไปเลยก็ไม่ทำ แล้ว V3 ไอ้สีเนี้ย มันก็ พูดไงดีมันเหมือนเป็นช่วงไหนของซีรีส์อ่ะไม่รู้ว่าช่วงกลางหรือช่วงต้นไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือน V3 มันก็มีอีกสีเขียวหนึ่งถูกต้องไหมครับที่เป็นเขียวแบบเขียวอ่อนอ่ะ นั่นแหละ ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะคุณนี่ ทำมาซะทีเดียวก็ได้ให้มันติดตาอย่าง V3 เราก็คงจะติดตาด้วยสีเขียวแบบนี้ใช่ไหมเขียวอมฟ้าใช่ไหมครับผม อย่างไรเดอร์แมนเราก็อยากได้สีถุงเท้าถุงมือเป็นสีเงินไปเลยเพราะมันค่อนข้างที่จะ ชินตามากกว่าไหมในสีแบบนั้นอะถ้าถามผมอะ แล้วก็ จะพูดไงเดียเหมือนกับแบบว่า 90% เราก็เคยเห็นไรเดอร์แมนที่เป็นสีถุงเท้าถุงมือลักษณะแบบนั้นน่ะเนี่ยผมติดตรงนี้จริงๆนะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือปากเนาะปากไรเดอร์แมนทำไมถึงไปตัดดำอย่างนั้น ทำเป็นปากแบบสีอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเนาะไม่ต้องตัดดำอย่างก็ได้มันดูแบบเหมือนปากเนี้ย จะเป็นอย่างนี้เลยก็ไม่เอานะ แบบ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทำ ก็เป็นปากปกติแต่ดันไปตัดเส้นดำแล้วก็แทนที่จะลงไลท์แดงไลท์อะไรมันก็ไม่ทำมาให้ คือการทำสีหน้า มันเสียตรงเนี้ย Figuarts อ่ะผมมองว่า เป็นอะไรวะ <laughs> นะครับทำแบบมาเฟกก็ได้มาเฟกก็ทำสวยนะทำหน้าสวยมากอย่างหน้า RoboCop เนี่ยผมมองว่าสวยมากนะครับมันจะเป็นเหมือนกับเป็น มันเป็นเหมือนสติ๊กเกอร์ที่เป็นอะไร decal หรืออะไรที่มันจะเป็นแบบจุดๆๆๆแตะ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 ตามตาตามปากโม้อย่างนั้นน่ะสวยดีนะครับทำไมไม่ทำแบบนั้นมาไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจว่ะ ถ้าใครรู้ก็ให้คำตอบได้นะครับเพราะผมเองก็ไม่ได้เซียนในขนาดนั้นผมก็พูดไปตาม feel ของผมเนาะไปตามอารมณ์ตาม feel ที่ผมรู้ที่ผมรู้สึกอะไรทำนี้ นี่แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เป็นลูกรักผมเหมือนกันนะครับก็คือนี่เลย นะครับเอเลี่ยน นะครับเอเลี่ยนงาน เมสโคนะครับผมที่มีความเทียบเท่ากับงาน Hot Toys เลย นะเพื่อนๆนะตัวนี้นี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมากต้องมีต้องโดน นะครับ ตัวนี้สวยตัวนี้คงไว้ที่ทำงานเลยนะครับนี่ สวยมากตัวนี้สวยตัวนี้เพื่อนๆไม่มีได้ไงต้องมีกันแล้วตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลูกรักเลย นะครับ ชอบมากจริงๆมีลูกรักที่รักมากๆอีกอันนึงก็คือแบทแมนของไมเคิลคีตันแต่ไว้ที่บ้าน นะครับเอาไว้ที่บ้านแล้วก็ใส่ตู้ใส่อะไรเลยเอาไปคู่กับแบทโมบิลเลยผมไม่วางไว้ที่บ้านเลย เพราะว่าไว้ที่นี่ผมก็กลัวเหมือนกัน <laughs> นะครับแล้วมันแพงมากไงแต่อันนี้เราเอาไว้แบบเอาไว้วางที่โต๊ะทำงานเอาไว้เล่นบ้างอะไรบ้างเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานนะครับ ผมมีของเล่นไว้ที่ทำงานบ้างนะเอาไว้แบบอะไรสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เอาไว้แบบเวลาแบบเอาไว้ตั้งเวลาผมสอนเด็กผมสอนเด็กๆทำไดโอด้วยนะเพื่อนๆสอนเด็กๆทำไดโอรามาเอาไว้แบบว่า เอาไว้แบบเวลาเขาเอาไปใส่ตู้ปลาหรือว่าเอาไปตกแต่งที่บ้านเขาอะไรเงี้ยหรือบ้านใครที่มี figure นี้ก็สามารถเอาไปเล่นได้กับไดโอผมสอนเด็กๆทำด้วยนะ <laughs> เด็กๆที่โรงเรียนแล้วเขาก็ทำกันมาสวยนะเพื่อนๆนะครับผมมองว่าแล้วไดโอที่ผมสอนมันก็ไม่ได้ยากเยอะอะไรนะครับเป็น feel หญ้าๆดินๆมันทำง่าย นะครับแบบ feel ไอ้พวกกระเบื้องแตกกำแพงแตกอะไรพวกนี้มันทำง่ายสบายอยู่แล้ว นี่ตัวนี้ลูกรักเลยเอเลี่ยนเนี่ยไม่บอกมุมนี้สวยๆโดนแสงโดนอะไรนิดนึงสวยเลยเห็นปะนี่ ตัวนี้มันมี feel Hot Toys เลยมันเป็นแบบ ชุดยางอะชุดยางเลยนะครับตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่าอวยที่สุดแล้วนะชอบมากตัวนี้รู้สึกว่าถ้าใครอยากมีเอเลี่ยนก็ผมว่ามีตัวนี้ก็จบสำหรับ1:12นะครับเพราะว่าถ้าเป็นสเกลคนจริงๆก็จะน่าจะประมาณนี้เพราะมันจะสูงกว่า1:12จริงๆนิดนึง มันเป็นแบบ feel แบบ stunt ฝรั่งเนาะ feel ฝรั่งตัวใหญ่ ตัวนี้สวยชอบ เอาวางไว้แถวนี้แหละเอาไว้ให้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานสร้างอะไรของตัวเองนะครับดูแล้วก็แบบ อีกอันนึงก็เอาพี่แบ็คมาทำความสะอาดหน่อย นี่แบ็ค Figuarts นิด <laughs> ดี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  ไม่ใช่แบ็คซันนะเป็นแบ็คของเรานี่แหละนะครับ แบ็คซีรีส์เนี่ยเป็นตัวที่ ตัวรักอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะครับผมแต่แค่ว่าติบางอย่างแบบไม่มันไปไม่สุดทาง แต่ตัวนี้สิ่งหนึ่งที่รอก็คือรอ RX เมื่อไหร่จะทำแบ็ค RX มาจ้า สำหรับคุณ Figuarts เวอร์ชัน 2.0 เรียกนี้ละกันไอ้ชุดโชซีโฮโฮหาเหวอะไรนั่น นะครับผม สวยจัง ฉวยฉวย นี่ แบล็ค ท่านี้ต้องท่านี้หล่อมาก โอ้นะครับผม <laughs> คือมันก็อย่างที่พูดนะเพื่อนๆเนาะครูมนก็ไม่ได้เป็นคอ Figuarts มีครบทุกตัวอะไรกันนะคือมันก็มีเฉพาะตัวที่มันจำเป็นที่คิดว่าเราอินเรา happy ก็เพียงพอละแค่นี้ก็ฟินละนี่สวยมาก นี่คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะแค่มาชวนเพื่อนๆคุยว่าตอนนี้เพื่อนๆรอของเล่นอะไรแล้วก็มวลเอาเก่าๆมาเช็ดทำความสะอาดมันเหงาๆเบื่อๆนะครับแล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบคาบนี้พอจะได้ว่างแล้วไงก็เลยแบบว่าคิดถึง ช่องรีวิวของตัวเอง <laughs> คิดถึงเพื่อนๆด้วยนะครับผม เปลี่ยนเพื่อนๆจะมานั่งดูครูมวลบ่นบ้างนะครับ <laughs> นะครับผมนี่ นะครับสวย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  แม่งามตางามตา ตั้งไม่ได้แล้วตั้งหัวล้มเลยกันนะครูมวลเนี่ย RX เนี่ยคงจะเท่กันนี้แต่ว่า RX เนี่ยขอพัฒนาเรื่องอะไรหลายๆอย่างอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับผมเพราะตอนนี้แบ็คตัวนี้มันก็ดีที่สุดแล้วแต่แค่ว่ามันถ้ามันพัฒนา RX ถ้ามันพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกนิดนึงมันก็คงจะดีกว่านี้นะครับผมคิดว่าน่าจะแบบว้าวมากกว่านี้ วางไว้ตรงนี้ดีกว่าวะเสียวๆโอเค มายืนตรงนี้แล้วกันยืนคู่กับก็จิไปก่อนนะแม่รอเลย อะไรอีกดี นี่เพื่อนๆตัวนี้ ผมเห็นเมื่อกี้แล้วผมตกใจมากกับราคา บ้าไปแล้วอุลตร้าแมนทาโร่ Figuarts ตัวนี้เพื่อนๆใครไปเชื่อตะกี้มีพี่ๆเขาขายเป็นมือสองตัวละ 1,050มั้ง รวมส่งมือสอง ไอตัวนี้ผมจำได้ผมซื้อมาเป็นมือสองเหมือนกันแต่ว่ามันสภาพเอ๊ะมือสองมือหนึ่งวะ พันกว่าบาท พันกลางๆมันเป็น Figuarts แล้วมันเป็น Figuarts คืออุลตร้าแมนทาโร่อุลตร้าแมนทาโร่นะเว้ย ตัวละพันเดียว โคตรบ้าเลยผมมองว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ยราคา รู้สึกว่างาน Figuarts ของอุลตร้าแมนเนี่ย ไอ้บางตัวที่แพงแม่งก็แพงแพงไอ้ตัวที่ถูกก็ถูกจนน่าเกลียดถูกจนแบบ ด้อยค่าเลย อ่ะอย่างไอ้ตัวนั้นอะ อะไรนะชื่ออะไรวะ เด็กเกอร์หรืออะไรอะไอ้พวกนั้นอะไอ้พวกเด็กเกอร์ทริกเกอร์อะไรนะที่ออกเป็นพวกไดนาทีก้ารุ่นใหม่ ตัวไม่ถึงพันบ้าเปล่า อย่างตัวที่แบบว่า อย่างพวกโชวะอย่าง พวกอุลตร้าแมนเอสอะหรือว่าเออะนะครับเลโออะ มันจะไป 3,000 อุลตร้าแมนเอบ้าบอที่สุดแล้วไป4-5,000เนี่ยผมรอตัวรีอยู่เนี่ยผมเลยไม่ซื้อผมรอตัวรีแต่อุลตร้าแมนเลโออ่ะผมไล่ผมไป pre กับ อะไรวะ กับอะไรวะผมลืมไปละ ผม pre ไว้กับพี่ท่านหนึ่งที่เขามาบอกผม นะครับผม pre ไปราคา 1,700 แต่ผมรอของมาเดือน อะไรรู้จำไม่ได้ละนะครับ 1,700 เพราะว่าตอนนี้อุลตร้าแมนเลโอก็หายากแพงด้วย 3,000 กว่าผมมองโหอะไรกันวะ ไอ้พวกโชวะเนี่ยแพงนรกเลยแต่ไอ้พวกเฮเซรุ่นใหม่ถูกจนแบบถูกจนน่าใจหายผมมองว่า เฮ้ยตลาดของพวกคุณนี่มันอะไรกันเฮ้ย ทำไมมันถึงแบบ มันต้องขนาดนี้ นี่อย่างตัวนี้เงี้ยอย่างทาโร่เนี่ยตัวรีออกมามันก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมแหละเรื่องสีเรื่องอะไรเงี้ยผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าตัวนี้มันก็โอเคซื้อไปก็ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็โอเคมันสวยแหละมันสวยเลยนะครับเนี่ยมันก็ได้ feel ทาโร่มากๆเห็นไหมทาโร่คอใหญ่ด้วยนะครับผมแล้วเอามาขยับเล่นได้เมามัน นะครับ ให้ชักเริ่มเต็มหน้าจอเว้ย นะครับก็นั่นแหละนะชวนเพื่อนๆคุยกัน ว่าตอนนี้รอของอะไรยังไงกันแล้วครูมนช่วงนี้เงียบๆไปเพราะว่ามันไม่มีของอะไรที่มันโดนใจที่จะเอามาถ่ายรีวิวเท่าไหร่แล้วก็งานก็เยอะด้วยส่วนหนึ่งเนาะ อะไรช่วงนี้มันก็วุ่นวายไปหมดนะครับก็เลยแบบว่าให้หายไปหน่อย นะครับแต่ก็ฝากเพื่อนๆนะเข้าไปฟังครูมวลเล่าเรื่องผีได้นะครับจากช่อง YouTube ของน้องอุ้มอิ๋มนะครับเรื่องเล่าแคมป์ไฟหรือว่าเป็น ช่องอะไรนะ ของพี่ป๋องนะครับโอ้ยดีใจมากวันนั้นเพื่อนๆรีวิวนิดนึงการที่ไปถ่ายกับช่องอมรินทร์กับพี่ป๋องกับหมอปลา happy มากเพื่อนๆวันนั้นที่ผมไปผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ผมตื่นเต้นมากตอนที่ผมเล่านะครับมือไม้ผมสั่นไปหมดเลยเพราะว่า มันเป็นกองที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับแล้วก็เขาให้เกียรติกับนักเล่าดีมากนะครับทุกคน take care นักเล่าดีมากนะครับมีอาหารกินมีการทำผมทำเผ้าผมไม่เคยมานั่งให้เขาไม่แต่งหน้าผมอะ ผมอึ้งมากเว้ยผมไม่เคยมี feel แบบเนี้ยอยู่ดีเขาเรียกผมมานั่งแต่งหน้าแล้วมีน้องสองคนสาวๆที่เป็นสาวสองเขาก็มาแต่งหน้าทาปากให้เราผมรู้สึกดีเหมือนตัวเองเป็นดาราท่านหนึ่งเลยแต่ถ้าเราเป็นแค่นักเล่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กคนที่ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม แล้วก็พี่ป๋องกับหมอปลานะครับน่ารักที่สุดในโลกนะครับผมน่ารักมากโดยเฉพาะหมอปลาผมเป็นคนชอบหมอปลามากๆอยู่แล้วนะครับเรายิ่งไปเจอหมอปลาตัวจริงแกน่ารักมากแล้วหมอปลาตัวจริงเพื่อนๆตัวเล็กมากนะครับแกตัวกระจึ๋งนึงเองแต่แกเป็นคนที่จริงใจรู้ได้ว่าผู้ชายคนนี้จริงใจมากแล้วพี่ป๋องเป็นกันเองสุดๆเป็นกันเองสุดๆแล้วแกน่ารักมากนะครับผมแกน่ารักแล้วก็ทีมงาน ทีมงานทางอมรินทร์น่ารักทุกคนนะครับทุกคนแบบว่าแบบดีมากแต่ข้อเสียอย่างเดียวนะครับในตอนถ่ายจริงๆคือมันร้อนไปหน่อยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าผมจะเหงื่อแตก <laughs> เหงื่อแตกส่วนหนึ่งคือมันร้อนด้วยสองก็คือผมตื่นเต้น ในการเล่ามากผมตื่นเต้นแบบมือไม้สั่นไปหมดเลย แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เนตรนะครับพี่เนตรจากช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนมากๆที่มาเป็นสื่อกลางตรงนี้ให้ครูมวลได้ไปออกในช่องอมรินทร์แล้วก็อะไรพวกนี้แบบต้องขอบคุณพี่ชายคนนี้มากที่แบบแก take care ดูแลผมแล้วก็นักเล่าหลายๆท่านดีมากๆนะครับผมต้องขอบคุณตรงนี้จริงๆนะครับผมมันก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็เลยไปออกรายการอะไรแบบนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามไปดูด้วยเนาะนะครับผมแล้วก็ ครูมวลเนี่ยคิดถึงการถ่ายรีวิวตัวเองมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันอย่างที่พูดก็ไม่มีอะไรโดนๆเท่าไหร่ แล้วของเล่นเดี๋ยวนี้มันก็ราคาแบบโอ้โหเพื่อนๆมันหาเงินไม่ทันน่ะพูดเลยแพงซะเหลือเกินนะครับบางทีมันก็ ของมันยังไม่ค่อยโดนใจด้วยก็เลยแบบว่าเงียบๆหายไปเนาะยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ไปดูคลิปครูมวลก็ด้วยนะครับผมไปดูวนๆซ้ำๆเพื่อนๆนะเพลินๆนะครับผมแต่ถ้าตรงไหนที่พูดแล้วไม่ค่อยเพราะไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาทักทายกันคิดถึง เพื่อนๆทุกคน <laughs> คิดถึงของเล่นนะครับก็เลยว่ามานั่งถ่ายคลิปเล่นเพลินๆขำๆชวนเพื่อนๆคุยด้วยนะครับผมว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ช่วงนี้ก็เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพเนาะเพราะว่าเข้าหน้าฝนนะบางทีก็อาจจะขับรถขับลานะครับลุยฝนลุยเผากันก็ดูแลตัวเองนะฮะผมแล้วก็อากาศมันเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับผม ก็อยากให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับให้กับช่องครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้ครูมวลไปแล้วมาทักทายแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวต้องไปสอนเด็กๆต่อแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย